บอย ปกรณ์ หวานไม่รอเทศกาล มอบกุหลาบทองให้กับเฟย์ก่อนวาเลนไทน์ ทำเขินหุบยิ้มไม่ได้ ยังไม่ถึงวันวาเลนไทน์แต่พ่อหนุ่มคลั่งรักบอย ปกรณ์ก็สาดความหวานกับแฟนสาวเฟย์พรปวีณ์ซะแล้ว เพราะล่าสุดบอย ปกรณ์ก็จัดเซอร์ไพรส์สาวเฟย์ด้วยการมอบช่อกุหลาบทองคำให้แฟนสาว โดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่า ความรักของฉันไม่ต้องรอเทศกาล แต่ถ้าเทศกาลก็ต้องเติมความรักกันหน่อยครับ ปีนี้จัดเต็มไปเลยกับคอลเลกชันต้อนรับวาเลนไทน์ เป็นคอลเลกชันดอกกุหลาบทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แทนความรักที่มั่นคงเป็นนิรันดร์ สวยมากทุกคน ซึ่งหลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ไปก็มีแฟนๆเข้ามาแซวกันเพียบ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ